Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้โหโบ๊ทก็เคยมีร่างทองมาก่อนนะครับ แต่ทิ้งไปแล้วมีแต่ร่างทวม <laughs> สวัสดีครับพบกับผมโบ๊ทธารากับรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบครับ ตอนนี้ครับโบ๊ทอยู่ที่โรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพกับงานเคลโปโบเต้ซึ่งวันนี้เขาเปิดตัว Precious Gold Vitality Serum เซรั่มที่ผสมทองคำถึง 24K เดี๋ยววันนี้โบ๊ทจะไปสัมภาษณ์สองสาวสวยดีกรีระดับนางเอกครับว่าในเซรั่มเนี่ยยังมีทอง และพวกเขาเคยมีร่างทองกันมาบ้างหรือเปล่า
เกินปุย
ไปกันเลยดีกว่าฮะ
ตาเยิ้มเคลิ้มกับสองสาวผิวสวยพร้อมดินเนอร์สุด exclusive ที่ขับกล่อมด้วยเสียงละมุนจากพี่ป๊อตเอ้ยติดกันสุดๆ
วันนี้แบบว่าสวยระยิบระยับร่างทองชุดทองกันมาเลยทีเดียว
แน่นอนค่ะ ให้เข้ากับธีม The Story of Radiance ค่ะ
โอ้
มี Product ใหม่ที่ออกมาด้วยนะคะ
เขาเป็นครีมทาหน้า สมมติว่าจะต้องเอามาทาตัวแสงในตัวนี้มันจะเปล่งออกมาไหม
โอ้โห น่าจะเปล่งตลอดเวลาเลยค่ะ แบบผิวเป็นทองคำอะไรอย่างนี้เลย
ยังไงแซะ
อิจฉาสวยเกิน อิจฉาสวยเกิน
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ผิวทองขนาดนี้คิดว่าตัวเองร่างทองแล้วไหม
คำว่าร่างทองส่วนใหญ่จะแบบฟิตเนสแล้วมีกล้าม เราจะเป็นร่างทองแบบผิวเปล่งปลั่งละกัน
อุ๊ย สวยสะดุ้ง
ต้องถามย้อนกลับไปตั้งแต่สามีตีตรา
ตายแล้วเรื่องแรกของดิฉันเลยคือหน้าไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ช่วงไหนที่ผ่านมาคิดว่าร่างทอง
น่าจะเป็นช่วงนี้นะสัดส่วนทุกอย่างมันดูลงตัวขึ้นนะคะก็เป็นยุคที่ดีของเราค่ะ
แม่ อ๋อใจวิว
แล้วชอบหนุ่มร่างทองไหมครับผม
อุ้ยตายอุ้ยตายก็ใครจะไม่ชอบก็ชอบอยู่แล้วแหละอันนี้นี่ถือว่าร่างทองไหม
อันนี้ไม่ทองมีแต่ถ่วมมีแต่ถ่วม <laughs> โชว์ผิวซะหน่อย 1 2 3นี่มันทองแท้ชัดๆทองได้อีกอารามนี่ก็มาจากยอดเจดีย์โหยเดียนาฟลิปโป
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
โอ้ยแสบตาละเพราะออร่าร่างทองของสาวเชอรี่ นี่แหละทองจึง ทองอมตะ
เยี่ยมมากแม่
ขอย้อนกลับไปนิดเดียวตอนโปลิสจับขโมยกับตอนนี้คิดว่าอันไหนคือร่างทองของเรา
ต้องชุดนี้สิคะเพราะว่าโปลิสจับขโมยเป็นพยาบาลร่างสีขาว
เซรั่มในวันนี้เขาผสมทองคำถ้าเราเอามาชโลมทั้งตัวให้ร่างเราเป็นแบบผิวทองเลยพี่ลี่คิดว่าไง
ค่ะ เปลืองนะเปลืองนะ
ที่ผ่านมาเคยผิวแบบว่างอแงไหมพี่เชอรี่
มีผิวแบบแพ้ง่ายผิวแห้งเวลาช่วงเดินทาง
การดูแลผิวเคยไปเวแบบว่าสมุนไพรไทยขมิ้นมะขามอะไรเงี้ย
ก็มีลองค่ะอะไรที่มันแบบเป็นคุณค่าจากธรรมชาติอ่ะจริงๆมันก็ดีมากๆเลย
ถ้าเป็นผู้ชายธรรมชาติธรรมชาตินี่พอจะแทรกซึมเข้าไปได้ไหมครับ
แทรกที่ผิวเหรอคะแทรกที่ผิวเหรอคะ
<laughs> อยากจะให้โพสท่าโชว์ผิวสวยครับผม 1 2 3โอ้ผิวว้าวฉ่ำ glow ฟุ้งฟิ้งโอ้ยเชอรี่เข็มอับโซ
นอกจากสองสาวผิวสวยแล้วก็ยังมีหนุ่มมีนร่างท ง
ร่างทองอยู่ไหมตอนนี้
ข้างในมันทองแต่ข้างนอกอะเดี๋ยวมันชุบไปชุบมา
ผมว่าคนดูไม่เชื่อโซ
ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อถ่ายภาพยนตร์เรื่องใหม่ท่าแร่ The Exorcist ช่วงนี้ก็เลยลดน้ำหนักลงมาครับ
โอ้ก็จะได้เห็นร่างทองแบบลี
เป็นทองแบบ
วิบวิบวิบคิดดีไม่ได้เลยผมอะ <laughs> อยากจะถามเรื่องการดูแลโดยเฉพาะผิวพรรณเอาขมิ้นเอามะขามเปียกมาดูแลตัวเองเคยไหม
แม่บอกว่าให้เอาอัญชันทาคิ้วเด็กๆเราน่าจะแบบดื้อมั้งทาข้างเดียวแล้วคิ้วว่าดำข้างเดียวแล้วคิ้วว่าดำข้างเดียวหลังๆแม่ก็เลยทาอีกข้างหนึ่งแล้วก็ปล่อยอีกข้างหนึ่งไว้คือใครบอกว่าไม่มีผลผมไม่แน่ใจนะแต่ของผมอะมันดำขึ้นมานิดนึงจริงๆนะ
คิ้ว
ใช่ครับ
ครับผม
แต่กล้องสั่นเลยอะ
อยากจะให้คุณมีนโพสโชว์ผิวพรรณ
โชว์ด้วยกันก็ได้
1 2 3โชว์หน้าหน่อยผิวหน้าผิวหน้าโอ้ยผิวโกมากอุ้ยคิ้วดกมากคุณแม่ไม่ผิดหวัง
Bangkok Gossip กระซิบ